ทุกๆคนน่าจะเคยเจอเว็บพนันต่างๆตามคอมเมนต์ของโซเชียลมีเดีย พวกคุณรู้หรือเปล่าว่าการพนันไม่เคยทำให้คนรวยเลย และอาจทำให้เสียการเรียนและการงานให้กับคุณอีก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PIPEKEY ก่อนเราจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยกันนะครับ ทุกคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์เจอเว็บพนันตามโซเชียลออนไลน์จาก Facebook ไอ จี YouTube ตามเว็บต่างๆ เว็บพนันเหล่านี้เข้าถึงง่ายในยุคปัจจุบัน เว็บพนันรุ่งเรืองในยุคโควิด สิบเก้า อีกอย่างเพราะผู้คนเขาใช้โลกออนไลน์เป็นหลัก ผมว่าส่วนใหญ่มักจะหาง่ายตามแฟนเพจต่างๆ เรามารู้กันเลยนะครับว่าเว็บพนันออนไลน์มันคืออะไร เว็บพนันคือการพนันรูปแบบหนึ่งในการทำในรูปแบบออนไลน์ เช่นบาคาร่า พนันคาสิโนออนไลน์ สล็อตออนไลน์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีความล่อความสนใจของคนผ่านการเอาเงินมาเป็นตัวล่อให้เล่น ถ้าเล่นไปครั้งหนึ่ง เจ้ามือจะให้เงินคุณเพื่ออยากจะให้คุณสนใจในการพนันมากขึ้น และหลังจากนั้นคุณก็จะชอบและติดมันไปเลย จนทำให้เงินหายไปโดยไม่รู้ตัว ผมขอยกตัวอย่างกรณีของเพื่อนผมเอง ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ตอนแรกเขามีเงินในบัญชีอยู่ประมาณ สี่แสน บาท แต่เขาดันไปติดการพนันอย่างเช่นการแทงบาคาร่าออนไลน์ ตอนแรกเขาแทงบาคาร่าไปแล้วได้เงินเยอะ พอเล่นไปสักพักหนึ่ง เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเงินเขาอ่ะเหลือแค่ศูนย์บาทในบัญชีเขา เขานั้นจึงบอกว่า พนันบาคาร่าอะไร อย่าไปสนใจเลย มันหลอกกินเงิน เว็บพนันต่างๆ มักจะมาในรูปแบบของคอมเมนต์ตามเพจต่างๆของ Facebook บางทีก็ใช้กลยุทธ์ในการหลอกล่อผ่านทางโซเชียลมีเดีย ผู้ที่เข้าไปเล่นในเว็บพนันก็จะอยู่กันในช่วงระหว่างอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี พบได้ว่าเริ่มเล่นการพนันตอนอายุ เจ็ด ปี อายุที่สูงที่สุดที่จะเล่นก็คืออายุ หกสิบสอง ปี พบว่ามี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เริ่มเล่นการพนันครั้งแรกตอนอายุก่อน ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นตัวเลขที่กล่าวทำให้เห็นว่ามีเยาวชนที่เข้าไปเล่นการพนันออนไลน์เป็นจำนวนไม่น้อยเลย เพราะว่าตอนแรกที่เขาเล่นแล้วได้เงินกัน แต่ถ้าคุณคุณจะรู้สึกยังไง รู้สึกดีเลยใช่ไหม เราก็ลองเล่นต่อไปเรื่อยๆ จนเงินเริ่มหายไปทีละนิดทีละนิด จนไม่เหลือสักบาทเลยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้ามือเขาได้หลอกคุณเอาเงินคุณไปหมดแล้วนั่นเอง จะมาในรูปแบบของเว็บไซต์ คือจะมีบางคอมเมนต์บางลิงก์และใช้คำพูดที่โน้มน้าวใจเพื่อเอาคนเข้าไปเล่นในเว็บพนันต่างๆ บางทีก็ลิงก์ปัญหาการพนันเหล่านี้จะมีปัญหาเทียบเท่ากับปัญหาพวกสารเสพติดเลยนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของข้อเสียของการพนันออนไลน์นะครับ มีหลายรูปแบบเลย มีหลายอย่างเลยครับ บางคนเล่นแล้วเป็นหนี้ หลายคนอาจจะมีเงินแล้วไปชดใช้หนี้ ถ้าหนักจริงคือขายบ้านขายรถยนต์ไปเลย เรามาดูกันเลยนะครับว่าจะมีทางแก้ปัญหาเหล่านี้ไหม ทางแก้ปัญหาเหล่านี้จะที่เป็นไปได้ก็มีแบบแก้ไขผ่านทางครอบครัว ให้พ่อแม่ไปใส่ใจลูกลูกของพวกเขา แนะนำเส้นทางหาเงินที่เหมาะสมกับวัย ผู้ปกครองควรแนะนำงานต่างๆที่น่าสนใจให้ลูก เพื่อให้ลูกมีงานและได้เงินมากกว่าที่จะเอาเงินไปวางในการพนันนะครับ ทางแก้ต่อมาคือเล่นสื่อโซเชียลมีเดียอย่างมีสตินะครับ หลายคนอาจจะพลาดตรงที่ คิดว่าเข้ามาแล้วได้เงินง่ายๆ คือสรุปกูไม่ทำงานละ กูจะเล่นแต่การพนันอย่างเดียว กูจะรวย ซึ่งถ้าคุณคิดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าคุณติดขับไปเลยนะครับ ก็กลายว่ากลายเป็นลูปของการพนันไปเลย และอาจจะทำให้คุณเสียอนาคตไปได้ อันนี้ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะฮะ สรุปแล้วก็คือ มีถามว่ามีวิธีแก้ไหมครับ อ้าวมีครับง่ายนิดเดียวเลย เพียงแค่คุณแค่แบบ ก่อนที่จะทำนะกก็คิดก่อนทำนะครับ เงินอาจจะเป็นตัวล่อที่ดี แต่ถ้าไม่การเงินของเราพังไม่ได้นะครับผม ทางแก้ปัญหาต่อไปคือสนับสนุนให้มีการดึงผู้ติดการพนันออกไปสู่กิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับ อย่างเช่นการออกกำลังกาย การสร้างกิจกรรมที่ส่งเสริมพันธภาพ อันดีให้กับคนรักในครอบครัว ลดการตำหนิติเตียนอย่าไปว่าเขานะครับ แต่หันมาชื่นชมเขาแทน เป็นการให้กำลังใจที่ดี ในการเริ่มต้นในการห่างไกลจากการพนัน เมื่อบุตรหลานที่ติดการพนันเหล่านี้นั้นสามารถทำสิ่งดีๆได้ และการทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ได้เกิดเป็นจริง ทางแก้สุดท้ายนะครับ ที่ผมขอนำเสนอก็คือ สังคมและครอบครัวจะต้องให้ความร่วมมือในการสร้างค่านิยมใหม่ๆ เช่น การไม่คิดรวยทางลัด เพราะมีโอกาสการประสบความสำเร็จได้น้อยกว่าการที่มีความขยันหมั่นเพียรอย่างแท้จริง ไม่ให้ความสำคัญกับคนที่ดูเหมือนจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับสำหรับเยาวชน ท้ายที่สุดแล้วผมผมขอฝากให้คิดว่าการพนันไม่เคยทำให้ใครรวย ถ้ามีทางเลือกที่ดีในการหาเงิน ผมว่าให้ให้เดินไปในทางเลือกนั้นจะดีกว่านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนี้นะครับ